เข้ามาสู่การนำเสนอข่าวนะคะในช่วงแรกค่ะเราก็คงจะติดตามในเรื่องของการเมืองกันก่อนนะคะเพราะว่าเหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่วันเท่านั้นก็จะเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกันแล้วนะคะซึ่งในส่วนของพรรคการเมืองต่างๆค่ะก็มีการทยอยลงพื้นที่เพื่อที่จะหาเสียงนะคะในช่วงของโค้งสุดท้ายค่ะโดยเฉพาะนะคะในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์เองค่ะได้มีการขนขุนพลของพรรคนะคะลงพื้นที่เขตสองของจังหวัดเพชรบุรีค่ะท่ายางและชะอำนะคะในการเปิดเวทีปราศัยใหญ่เพื่อหาเสียงเรียกคะแนนเข้าสู่พรรคค่ะ
รับใช้คุณอาจารย์กำพลก็
ที่ลานจอดรถตลาดสดเทศบาลเมืองชะอำพรรคประชาธิปัตย์ได้จัดเวทีปราศัยแถลงนโยบายของพรรคและผลงานตลอด สอง ปีครึ่งที่ผ่านมาค่ะพร้อมทั้งเรียกคะแนนเสียงจากประชาชนเพื่อให้ชนะการเลือกตั้งโดยเวทีครั้งนี้ประชาธิปัตย์ได้ขนเอาบรรดาผู้สมัครและผู้ใหญ่คนสำคัญของพรรคขึ้นเวทีปราศัยอย่างเนืองแน่นอาทินายกำพลสุภาแพ่งผู้สมัครสสเขตสองนายอติพลพลบุตรนายอัตพรพลบุตรนายอภิชาติสุภาแพ่งนายบัญญัติมัทฐานนายอลงกรพลบุตรนายสัมพันธ์ทองสมัครกรรมการบริหารพรรคนางรัชดาพรแก้วสนิทสสสัดส่วนพรรคประชาธิปัตย์โดยก่อนการปราศัยได้มีฝนตกลงมาเล็กน้อยค่ะแต่ว่าประชาชนก็ไม่หวั่นนะคะเดินทางมาฟังการปราศัยกันอย่างเนืองแน่นกว่า หนึ่งพัน คนโดยเนื้อหาใจความก็คือการกล่าวถึงผลงานของพรรคที่ผ่านมาพรรคประชาธิปัตย์และผู้สมัครสสทั้งด้านสังคมและเศรษฐกิจโดยเน้นย้ำกับประชาชนว่าหากเลือกพรรคประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลอีกสมัยก็จะได้เดินหน้าบริหารประเทศสานต่อนโยบายเดิมต่อไปค่ะและมีการกล่าวโจมตีผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ที่ล็อบบี้ผู้นำท้องถิ่นให้เป็นหัวคะแนนโดยถือว่าการกระทำดังกล่าวนั้นเป็นการหยามศักดิ์ศรีความเป็นคนที่มีสิทธิ์โดยชอบธรรมในการตัดสินใจเลือกผู้แทนที่ตนชอบมาบริหารบ้านเมืองค่ะ นายกำพลสุภาแพ่งผู้สมัครสสเขตสองจังหวัดเพชรบุรีพรรคประชาธิปัตย์นะคะได้ขึ้นเวทีปราศัยเป็นคนแรกได้กล่าวถึงนโยบายที่ให้ความสำคัญมาเป็นอันดับหนึ่งก็คือการให้ความสำคัญกับผู้สูงอายุในชุมชนไม่ว่าจะเป็นเงินผู้สูงอายุการศึกษาเรียนฟรี สิบห้า ปีอย่างมีคุณภาพซึ่งในอดีตเคยเป็นกรรมาธิการบริหารงบประมาณของกระทรวงศึกษาธิการจนสามารถแปรยติดึงงบมาพัฒนาโรงเรียนทั่วประเทศและการส่งเสริมสุขภาพของประชาชนโดยจะเปลี่ยนสถานีอนามัยทั่วประเทศให้เป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลพร้อมจัดสรรงบประมาณให้เงินเดือนกับอสมทั่วประเทศค่ะนอกจากนี้ยังได้ปราศัยโจมตีพรรคการเมืองอื่นที่ล็อบบี้บรรดาหัวคะแนนในพื้นที่ที่เป็นระดับผู้นำชุมชนให้เป็นฐานเสียงของตนว่าการกระทำดังกล่าวนั้นจะไม่ได้ใจจากประชาชนการจะได้คะแนนเสียงจากประชาชนผู้สมัครต้องเข้าหาประชาชนไม่ใช่ให้ประชาชนนั้นเข้าหานะคะก่อนปิดท้ายด้วยการร้องขอให้คนในชาติหันมาสามัคคีปรองดองกันต่อสู้กันด้วยอุดมการณ์ไม่ใช่อิทธิพลและขอให้การเมืองแบบอิทธิพลนั้นหมดไปจากเมืองเพชรค่ะ ทางด้านของผู้สมัครสมาชิกพรรคท่านอื่นนะคะก็มีการสลับสับเปลี่ยนกันขึ้นเวทีปราศัยโดยส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงผลงานที่ผ่านมาของรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่ฝ่าฟันวิกฤตต่างๆมาได้ทั้งวิกฤตทางด้านการเมืองเมษาห้าสิบเอ็ดและพฤษภาห้าสิบสองนะคะรวมถึงวิกฤตการณ์ภัยธรรมชาติที่สร้างความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากซึ่งก็มีการอ้างว่าเศรษฐกิจของประเทศดีขึ้นด้วยความสามารถของเซลแมนประเทศไทยนายอลงกรณ์พลบุตรที่ได้ชักชวนต่างชาติให้เข้ามาท่องเที่ยวและมาลงทุนทางด้านของนายอรรถพรพลบุตรดาวสภาปีห้าสองค่ะได้มีการขึ้นเวทีปราศัยพร้อมกับธงชาติไทยที่โบกสะบัดโดยบอกว่าเป็นสัญลักษณ์ของการเลือกไปสู่เพื่อชาติเลือกไปสร้างเมืองเพชรและเลือกอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีโดยผู้สมัครสสและสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ต่างสลับกันขึ้นเวทีปราศัยสองเวทีค่ะก็คือที่ชะอำและท่ายางสำหรับการตั้งเวทีปราศัยของอำเภอชะอำก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยไม่มีเหตุการณ์รุนแรงใดๆเกิดขึ้นนะคะ
ฝากพี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านด้วยนะครับว่า วันที่สามกรกฎาคม ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ
เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งวันที่สามกรกฎาคมนั้น
ส่วนที่อำเภอท่ายางซึ่งตั้งอยู่ในเขตเลือกตั้งที่สองเช่นเดียวกันพรรคประชาธิปัตย์ได้มีการจัดให้มีเวทีปราศัยของพรรคเช่นกันค่ะโดยจัดเวทีที่บริเวณสนามฟุตบอลด้านหน้าแฟลตตำรวจสภ.ท่ายางท่ามกลางการดูแลรักษาความปลอดภัยของตำรวจท่ายางเพื่อป้องปรามเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่อาจจะเกิดขึ้นซึ่งก็ได้รับความสนใจจากประชาชนกว่าเจ็ดร้อยคนนะคะเดินทางมารับฟังแนวนโยบายการแก้ไขปัญหาและก็นโยบายด้านต่างๆของพรรคเพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในวันที่สามกรกฎาคมนี้ค่ะ ซึ่งก่อนที่บรรดาขุนพลของพรรคประชาธิปัตย์จะขึ้นกล่าวปราศัยหาเสียงเป็นคิวของผู้ที่ให้การสนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์ที่ผลัดกันขึ้นเวทีคนละครึ่งชั่วโมงบอกเล่าถึงนโยบายการดำเนินงานที่สำคัญสำคัญของพรรครวมทั้งรณรงค์ให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเดินทางออกไปใช้สิทธิ์เลือกสสให้มากที่สุดและที่สำคัญไม่นอนหลับทับสิทธิ์ค่ะ หลังจากนั้นนายอลงกรณ์พลบุตรผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อลำดับที่สิบสี่ของพรรคประชาธิปัตย์ได้ขึ้นเวทีปราศัยเป็นคนแรกนะคะโดยเป็นการเปิดประเด็นกล่าวโจมตีพันตำรวจโททักษิณชินวัตรผู้อยู่เบื้องหลังของพรรคเพื่อไทยคู่แข่งพรรคสำคัญในการเลือกตั้งในปีนี้ค่ะจากนั้นก็เป็นคิวของขุนพลปากกล้าจากแดนใต้นายสัมพันธ์ทองสมัครเปิดประเด็นกล่าวโจมตีอ้างถึงนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนอมินีให้กับพี่ชายทั้งๆที่ไม่มีประสบการณ์เรื่องของการเมือง ต่อด้วยนายกำพลสุภาแพ่งผู้สมัครสสแบบแบ่งเขตหมายเลขสิบพรรคประชาธิปัตย์เขตเลือกตั้งที่สองท่ายางชะอำปราศัยเปิดประเด็นเรื่องบทบาทหน้าที่การเป็นผู้แทนของประชาชนใครคือตัวตนที่สมควรจะได้รับการเลือกตั้งในครั้งนี้จากนั้นบรรยากาศบนเวทีปราศัยเริ่มร้อนแรงขึ้นค่ะเมื่อนายอภิชาติสุภาแพ่งขึ้นปราศัยโจมตีผู้สมัครจากพรรคฝ่ายตรงข้ามอย่างดุเดือดนะคะทำให้บรรดาผู้เข้าร่วมปราศัยต่างส่งเสียงหัวเราะกันเป็นระยะระยะ จากนั้นก็เป็นคิวของอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นายบัญญัติบรรทัดฐานค่ะได้ขึ้นเวทีปราศัยเป็นคนสุดท้ายโดยกล่าวโจมตีพรรคคู่แข่งเมื่อครั้งในอดีตนอกจากนั้นก็ยังได้พูดถึงนโยบายของพรรคประชาธิปัตย์ในทุกด้านว่าสามารถทำได้จริงหากประชาชนให้โอกาสเลือกพรรคประชาธิปัตย์ให้ทำหน้าที่เป็นฝ่ายผู้นำรัฐบาลสำหรับการตั้งเวทีปราศัยในเขตอำเภอท่ายางครั้งนี้นะคะก็ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยค่ะโดยเสร็จสิ้นการปราศัยเมื่อช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะ
วันที่สาม
นอกจากบรรดาพรรคการเมืองและผู้สมัครนะคะจะให้ความสำคัญในเรื่องของการหาเสียงแล้วค่ะการรณรงค์เกี่ยวกับเรื่องของการออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในวันที่สามกรกฎาคมนี้นะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญทีเดียวค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะทางสพฐประจวบคีรีขันธ์เขตหนึ่งค่ะมีการจัดกิจกรรมนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างสรรค์พัฒนาคุณภาพเด็กไทยค่ะให้ออกมาเดินรณรงค์นะคะในการออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งในวันที่สามกรกฎาคมนี้ค่ะ ในเขตเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขตหนึ่งนะคะได้มีการจัดอบรมค่ายสร้างสรรค์พัฒนาคุณภาพเด็กไทยการส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้านค่ะโดยมีบุคลากรจากสพฐเขตจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และก็คณะครูและนักเรียนจากโรงเรียนกว่า ยี่สิบ โรงเรียนในเขตพื้นที่นะคะได้ร่วมกันเดินรณรงค์ให้ประชาชนในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่จะมีขึ้นในวันที่สามกรกฎาคมนี้แล้วก็สร้างแนวความคิดอุดมการณ์วิถีชีวิตประชาธิปไตยตลอดจนการมีส่วนร่วมของกลุ่มเยาวชนและประชาชนให้เห็นถึงความสำคัญของการเมืองการปกครองที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับชีวิตของตัวเองค่ะ สำหรับกิจกรรมดังกล่าวนะคะทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขตหนึ่งก็จัดขึ้นตามนโยบายและก็แนวทางการเรียนการสอนให้ผู้เรียนได้มีการพัฒนาอย่างรอบด้านเพื่อพัฒนากระบวนการเรียนการสอนและกิจกรรมในเชิงปฏิบัติเพื่อพัฒนาความเป็นพลเมืองและความเป็นประชาธิปไตยให้แก่ผู้เรียนค่ะโดยเฉพาะความรู้ความเข้าใจในวิถีชีวิตตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมุ่งเน้นการเสริมสร้างการเป็นพลเมืองที่ดีมีคุณภาพสู่สังคมอยู่ดีมีสุขรวมทั้งเป็นกิจกรรมหนึ่งในการรณรงค์ให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนั้นออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่สามกรกฎาคมที่จะถึงนี้ด้วยค่ะ สำหรับการเลือกตั้งในวันที่สามกรกฎาคมนี้นะคะถ้าหากว่าคุณผู้ชมไม่ว่างนะคะก็ยังมีการเปิดให้ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้านะคะในเขตจังหวัดด้วยค่ะซึ่งในช่วงนี้ สิบสามถึงสิบเจ็ด มิถุนายนนะคะเป็นการเปิดให้ผู้มีสิทธิ์ที่ประสงค์จะลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้านะคะในเขตจังหวัดค่ะได้ไปลงทะเบียนกันนะคะซึ่งในส่วนของปราณบุรีค่ะก็พบว่ามีผู้เดินทางนะคะไปยื่นความจำนงที่จะขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้ากันร้อยกว่าคนค่ะ ที่บริเวณสำนักทะเบียนราษฎรอำเภอปราณบุรีนะคะได้จัดให้เป็นสถานที่ในการลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าในเขตเลือกตั้งของเขตที่สองมีเจ้าหน้าที่ให้บริการแบ่งเป็นสามช่องทางค่ะซึ่งในแต่ละวันก็พบว่ามีประชาชนทยอยเดินทางนำเอกสารมาขอลงทะเบียนกันอย่างต่อเนื่องซึ่งตั้งแต่วันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาจนถึงวันที่ สิบหก มิถุนายนนะคะมีผู้แจ้งความประสงค์ขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า รวม หนึ่งร้อยห้า คนแล้วค่ะสำหรับเหตุผลส่วนใหญ่ที่ผู้เดินทางมาลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าจะเป็นเจ้าหน้าที่และคณะกรรมการที่จะต้องไปปฏิบัติหน้าที่ในวันเลือกตั้งวันที่ สาม กรกฎาคมนี้นะคะโดยการลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าก็จะหมดลงในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ค่ะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ประชาชนได้รีบเดินทางมาติดต่อในการลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าให้แล้วเสร็จก่อนครบกำหนดนะคะซึ่งถึงแม้ว่าท่านจะมาแจ้งลงทะเบียนแล้วแต่ว่าหากวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ท่านก็ยังมีสิทธิ์ที่จะไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งจริงคือในวันที่ สาม กรกฎาคมนี้ค่ะ ในเรื่องของการเมืองระดับชาตินะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จะต้องรณรงค์ให้มีการเลือกตั้งแบบสมานฉันท์นะคะในส่วนของการเมืองท้องถิ่นเองค่ะก็มีการจัดการเลือกตั้งแบบสมานฉันท์เช่นเดียวกันนะคะซึ่งในส่วนของกกต.จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะมีการจัดโครงการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์ขึ้นนะคะเพื่อเป็นการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลและนายกเทศมนตรีตำบลเขาน้อยค่ะ ที่หอประชุมอำเภอปราณบุรีนายอาคมเด็ดรักทิพย์ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลตำบลเขาน้อยพร้อมคณะกรรมการเจ้าหน้าที่เทศบาลเขาน้อยให้การต้อนรับนางกรประภาวงปิ่นประธานกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลและนายกเทศมนตรีตำบลเขาน้อยในวันที่สิบกรกฎาคมนี้นะคะ นายสมปองตั้งฤกษ์ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้กล่าวถึงรายละเอียดของการจัดโครงการดังกล่าวบอกว่าตามที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้ร่วมกับเทศบาลตำบลเขาน้อยจัดทำโครงการการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลและนายกเทศมนตรีตำบลเขาน้อยโดยมีการให้ความรู้ความเข้าใจกฎระเบียบข้อบังคับการเลือกตั้งและกิจกรรมการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจถึงลักษณะหรือลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งเพื่อให้ผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้สนับสนุนผู้สมัครบุคคลที่มีหน้าที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งและประชาชนทั่วไปมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายระเบียบและวิธีปฏิบัติในการเลือกตั้งและมีความเข้าใจเกี่ยวกับวัฒนธรรมทางการเมืองเพื่อให้เกิดการยอมรับกติกาในเรื่องของการรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยและการรู้รักสามัคคีเพื่อส่งผลให้ดำรงรักษาความเป็นมิตรเป็นเพื่อนบ้านความเป็นญาติพี่น้องในท้องถิ่นทั้งก่อนและหลังการเลือกตั้งอีกทั้งเพื่อให้เกิดผลด้านจิตวิทยาทำให้มีการใช้สิทธิ์เลือกตั้งมากขึ้นป้องปรามการซื้อสิทธิ์ขายเสียงและปริมาณการร้องเรียนก็จะลดลงด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเมืองระดับชาติหรือว่าการเมืองท้องถิ่นนะคะก็ล้วนแล้วแต่สำคัญทั้งนั้นล่ะค่ะทางที่ดีนะคะก็อย่านอนหลับทับสิทธิ์นะคะช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่หนึ่งค่ะ กลับมาติดตามการรายงานข่าวท้องถิ่นกันต่อนะคะไปดูการส่งเสริมทางด้านของการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดโลกทัศน์ทางการศึกษากันบ้างค่ะทางมูลนิธิทางการศึกษานะคะทางไกลผ่านดาวเทียมค่ะได้มีการมอบอุปกรณ์นะคะการรับสัญญาณดาวเทียมให้แก่โรงเรียนในเขตเทศบาลเมืองหัวหินค่ะทั้งเจ็ดโรงเรียนนะคะเพื่อที่จะส่งเสริมการเรียนการสอนในระบบทางไกลผ่านดาวเทียมค่ะ เมื่อเวลา แปดนาฬิกาวันที่ สิบหก มิถุนายนนะคะที่โรงเรียนวังไกลกังวลนายขวัญแก้ววัชโรไทยประธานมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมเป็นประธานในพิธีรับมอบการติดตั้งอุปกรณ์การรับสัญญาณดาวเทียมโดยมีนายจิระพงษ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองหัวหินคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองหัวหินนายชัยยุทธเสนามวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนวังไกลกังวลเข้าร่วมในพิธีค่ะ ตามที่ทางเทศบาลเมืองหัวหินนะคะได้จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้แก่เด็กและเยาวชนในเขตเทศบาลเมืองหัวหินรวมถึงเด็กที่ย้ายตามผู้ปกครองเข้ามาทำงานในเขตเทศบาลและบริเวณใกล้เคียงซึ่งเทศบาลเมืองหัวหินต้องรับภาระในการจัดการศึกษาด้วยยังขาดอุปกรณ์และสื่อการเรียนการสอนซึ่งมีความสำคัญและจำเป็นต่อนักเรียนและในการจัดการศึกษาเป็นอย่างยิ่งนะคะในการนี้เทศบาลเมืองหัวหินค่ะได้ขอความอนุเคราะห์สนับสนุนอุปกรณ์ทางการศึกษาด้วยระบบการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมให้แก่โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองหัวหินจำนวนเจ็ดโรงเรียนค่ะได้แก่โรงเรียนเทศบาลบ้านหัวหินโรงเรียนเทศบาลวัดหนองแกโรงเรียนเทศบาลบ้านบ่อฝ้ายโรงเรียนเทศบาลบ้านเขาเต่าโรงเรียนเทศบาลบ้านตะเกียบโรงเรียนเทศบาลเขาพิทักษ์และโรงเรียนเทศบาลบ้านสมอโพรงนะคะเพื่อให้โรงเรียนในเขตเทศบาลเมืองหัวหินได้มีการจัดการเรียนการสอนในระบบทางไกลผ่านดาวเทียมได้ดียิ่งขึ้นต่อไปค่ะ ดังนั้นนะคะมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมจึงได้จัดมอบอุปกรณ์ในการติดตั้งรับสัญญาณดาวเทียมให้แก่โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองหัวหินโดยมีรายการอุปกรณ์ค่ะซึ่งก็ประกอบไปด้วยจานรับสัญญาณจำนวนแปดชุด ไอ อาร์ ดี จำนวนสี่สิบห้าเครื่องและโทรทัศน์จำนวนเก้าสิบเครื่องค่ะ
เนื่องจากสถานที่ไม่เพียงพอ นักเรียนและนักศึกษาที่รายการที่จึงได้ไปนั่งอยู่ ในส่วนที่
ที่การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านนายอำเภอ ท่านนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินและท่านผู้อำนวยการทุกท่านตลอดจนผู้มีเกียรติตามที่เทศบาลเมืองหัวหินได้จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้แก่เด็กและเยาวชนในเขตเทศบาลเมืองหัวหินรวมถึงเด็กที่ย้ายตามผู้ปกครองเข้ามาทำงานในเขตเทศบาลเมืองหัวหินและบริเวณใกล้เคียงซึ่งเทศบาลหัวหินต้องรับภาระในการจัดการศึกษาด้วยยังขาดอุปกรณ์และโรงเรียนเทศบาลบ้านหัวหินโรงเรียนเทศบาล